สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง
พร้อมแล้วลุยเลยครับ
มื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้ากู้เรืออีก
ดึงคันหนึ่งยก
คันหนึ่ง คันหนึ่งผ่านไปแล้ว เหลือคันที่สองมาเริ่มกู้ใหม่มื้อนี้ ก็เลยวุ้นกับตี๋เล็กก็เลยมาเกาะติดสถานการณ์ คันนี้สิ สิลำยาวกว่า ลักษณะเรือจะบ่คือกัน ความยากต่างกัน เพราะว่า อั่น เรือลำนี้มันมีอัน อันตะนอตะแนออกมานำ <laughs> เป็นเรือดูดทรายของเสี่ยแบงค์นะคะ
สุดยอดเลยครับ
ดุเดือดอีหลี ปกติสิเห็นแต่เขาเจ้าเอารถเครนยก แต่เสี่ยแบงค์เลาบอกว่าเลาบ่จ้าง เลาว่าเลาสิเฮ็ดเองว่าซั้นว่า อู้ ยกดากเลยว่ะ อู้ย อุ้ย หัวสัก
ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ดุเดือดอีหลีว่ะ แมคโครดากหนึ่งเถลอเลย เอาคันหนึ่งดึง เอาคันหนึ่งยกเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันมันมีอัตนอนี่ อัตนอนี่มันจะ มันจะ มันจะเกาะไปนำดิน ถ้าว่าบ่มีตัวยก สัญญาณบีบแตรก็เป็นสัญญาณเตือนนะคะ อู้ แมคโครยกดากเลยทางนั้น ต้องใช้ความเก่งแล้วก็การสื่อสารต้องสุดยอดอีหลีเดะพี่น้อง จั่งสิไปได้ คันซั้นไปบ่ได้เดะ เว้ากันบ่รู้เรื่องต้องคนใจเย็นเย็น อันนี้ก็เป็นลำที่สอง ลำแรกลงน้ำเรียบร้อยแต่มื้อวานแล้ว แต่ว่าวุ้นถ่ายบ่จบต้องไปเบิ่งช่องตี๋เล็กเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่องวุ้นนั่นสิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เป็นเบื้องหลังของตี๋เล็กเนาะ แต่ว่าคันชัดเจนที่สุดก็ช่องตี๋เล็กสายมัน แต่ว่าตี๋เล็กนี่สิลงคลิปช้ากว่าวุ้นอยู่ประมาณสามสี่มื้อ เพราะว่าตี๋เล็กนี่คลิปเขาเจ้าหลาย แต่ช่องวุ้นวุ้นถ่ายแล้ววุ้นลงเลยนะคะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแหน่เด้อ ช่องวุ้นก็วุ้นเส้นสายมันทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ ส่วนตี๋เล็กนี่สิมีสามช่องทางนะคะ ตี๋เล็กสายมันพันโหด ช่องสำรองนะคะ ช่องหลักก็ตี๋เล็กสายมัน ส่วนเพจก็สิเป็นตี๋เล็กสายมัน วี สอง นะคะ แต่เนื้อหาก็สิคล้ายๆกัน อู้อู้อู้ยกหลอก ยกดากแล้ว โอ้ย ตาย เอ้ย คือเป็นตาย้านแท้ ปาด ปาด เอา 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 บ่ไป อู้ย ดุเดือดแรง เอายก ทางนี้ยกขึ้น ทางนั้นดึงบ่ไป เถ้าแก่คอแตก อย่าเด้ออย่า เรือลำที่สอง เรือดูดทราย ไปไป ไป ไปแล้ว บ่ได้ โอ้โอ้หัวทิ่ม โอ้ แมคโครหัวทิ่มเลยว่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไกลแล้ว ไกลแล้ว เดี๋ยววุ้นพาไปเบิ่งใกล้ๆ เอาปลดสลิงแล้วพี่น้อง เลาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ ตีเล็กได้ประจำตำแหน่งดีแท้วะ เอาลงน้ำแล้วพี่น้อง ลงไปดึงในน้ำ นั่นลำเขียวๆนั่นลอยน้ำตุ้มป่องตุ้มป่องแล้ว เหลือคันนี้ ได้กลางถนนแล้วครึ่งลำแล้ว เกือบครึ่งลำละ เสี่ยแบงค์ผู้กำกับการแสดง เอาดึงแล้ว ถ้าเบิ่งมันสิยกดากเลย ไป ไป ต้องมาขุดก่อนพี่น้อง มันคาอับตมน่ะ มันมาบ่ได้ มันต้องขุดออกอีก จั่งสิมาลงน้ำได้ อ้าว ขุดแล้วบัดนี้พี่น้องเตรียมดึงต่อ อ้าว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว เร็ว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  เร็ว บ่ไป อุ้ย ตกใจเบิด ไปไปลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว คือเอียงวะ ได้ยัง โอ้ เรียบร้อย ลงน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ปลอดภัยทั้งคนทั้งเรือ ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย เรือดูดทรายของทีมงาน เสี่ยแบงค์ ท่าทรายนะคะ ทรัพย์ทรายทองถ้าวุ้นจำบ่ผิดนะ ชื่อ ชื่อ ชื่อบริษัทเราทรัพย์ทรายทองนี่ล่ะ คันผิดจั่งใดก็กราบขออภัยเด้อ แต่วุ้นคิดว่าทรัพย์ทรายทองนี่ล่ะ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ